โลกปัจจุบันที่เต็มไปด้วยความหลากหลาย ไม่เพียงแค่เชื้อชาติ ภาษา หรือวัฒนธรรม แต่ยังรวมถึงความเชื่อและศาสนา ซึ่งสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นส่วนสำคัญที่หล่อหลอมตัวตนและวิถีชีวิตของผู้คนทั่วโลก ท่ามกลางความแตกต่างนี้ ศาสนิกสัมพันธ์เป็นหัวใจสำคัญที่ช่วยเชื่อมโยงผู้คนเข้าไว้ด้วยกัน ทำให้เกิดความเข้าใจ เคารพ และยอมรับในความเชื่อที่หลากหลาย เพื่อให้เราอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติสุข สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพิจิตร ขับเคลื่อนการดำเนินงานด้านเครือข่ายศาสนิกสัมพันธ์ จัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ ทำความสะอาดศาสนสถานในพื้นที่จังหวัดพิจิตร เสริมสร้างความสมานฉันท์ระหว่างศาสนิกชนสามศาสนา ซึ่งศาสนิกสัมพันธ์ไม่ใช่เพียงแค่การยอมรับว่าผู้อื่นมีความเชื่อที่ต่างออกไป แต่คือการเปิดใจเรียนรู้ การแลกเปลี่ยนมุมมอง และการค้นหาจุดร่วมที่ทำให้เราสามารถสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับสังคมได้ ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส การส่งเสริมความเท่าเทียม หรือการปกป้องสิ่งแวดล้อม กิจกรรมเหล่านี้ล้วนเป็นบทพิสูจน์ว่า แม้เราจะมีความเชื่อที่แตกต่าง แต่เราก็สามารถร่วมมือกันเพื่อเป้าหมายเดียวกันได้
ได้เรียนรู้อะไรเยอะแยะค่ะ มีเพื่อนใหม่เพื่อนดีๆ น่ารักเยอะค่ะ
วันนี้สนุกมากครับบำเพ็ญประโยชน์กวาดขยะ และได้เจอเพื่อนใหม่ๆ
ทั้งสามศาสนาสอนให้หนูรู้ว่าให้ทำความดีแล้วเป็นจากความชั่ว
ในสังคมที่เต็มไปด้วยความท้าทาย การสร้างสรรค์และส่งเสริมศาสนิกสัมพันธ์จึงมีความสำคัญ ซึ่งจะเป็นรากฐานของการอยู่ร่วมกัน เป็นสะพานเชื่อมโยงหัวใจที่แตกต่าง ให้กลายเป็นหนึ่งเดียวกัน ทุกความศรัทธา ทุกความเชื่อ เป็นพลังที่นำพาสันติสุขมาสู่โลกของเรา และศาสนิกสัมพันธ์ถือเป็นกุญแจสำคัญที่ไขไปสู่ความเข้าใจอันดีระหว่างกันตลอดไป ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตร รายงาน